โอเคครับผมก็สวัสดีคนด้วยครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัวละครมาใหม่แล้วนั่นก็คือฮิตโตะนะครับก็คนน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับผมเพิ่งมีนะครับ แล้วก็สุ่มได้แบ็คโลเซนะครับก็จะมาจัดทีมนะครับวันนี้ผมจะมาใช้ ultra นะครับฮิตโตะนะครับไป PVP นะครับ นี่โคตรเท่เลยครับดูดิ time skip นะครับโคตรเท่อะ ฮิตโตะนะครับ ตอนผมแบบเพิ่งเริ่มเล่นผมโคตรอยากได้เลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับเราไปดู PVP ดีกว่าก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคมาครับตาแรกนะครับ มา โอ้คนดูดูท่าเปิดตัวดิ โคตรเท่ดูดิแบบโอ้โหยืนยืนแบบหล่อๆอ่ะมาครับมา โอ้เปิดมาผมก็พลาดเลยโดนเปิดก่อนตลอด แต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหโดนแรงจัด โอเคเปลี่ยนแบ็คโลเซลงมานะครับ โอเคสวยสวยเขาโดนผมนะครับ เขาเปลี่ยนมา cover นะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนโกจิต้าลงมา การ์ดฟ้าไปเลยครับ เป็นไงไม่โดน สวยเอ้าถ้าเขาไม่ตีผมด้วย สวยแล้วผมไหลยาวไงโอ้ตีไม่เข้านะแพ้ทางเปลี่ยนฮิโตะลงมานะครับสวย อุ้ยตีแรงจัด แล้วก็เปลี่ยนอ่า โกคูนะครับมา cover นะครับ สวยสวย เอาเอาผมกดผิด อะไรวะแต่ก็ได้อยู่นะครับสวยเปลี่ยนแบ็คโลเซมา หลบครับสวย สวยการ์ดเขียวไป แล้วก็การ์ดฟ้าเลยครับ สวย โอ้โหโอ้โหผมลืมผมลืม โอเคแล้วก็โดนเขาไปก่อนนะครับโอ้ยโดนแรงจัดเลย แล้วก็เปลี่ยนฮิโตะมารับนะครับโอ้ย ก็ถือว่าแรงอยู่ แล้วผมแถบไป เป็นไงหลอกไงสวยโดนผมดีแบบเนี้ย โอ้โหโดน cover อีกแล้วโหน่าจะกด Rising นะครับเมื่อกี้ สวยแล้วเกรดผมเต็มเลยสวย เอา อะไรอีกเนี่ย อ๋อผม Rising กดพลาดด้วย ไม่น่าเลยเสียฟรีเลย ไม่เป็นไรครับเสียฟรีไม่เป็นไร โกจิต้ามา cover สวยแล้วต่อด้วยการ์ดฟ้าครับ ไม่เข้าเลยครับแพ้แพ้สีนะครับ โอ้เขาหลบได้โอ้ เป็นที่ตกมาสวย cover ได้สวยจัดเลยแล้วกายเฉียวผมมาแล้วผมจะได้หยุดเวลาหรือเปล่า ผมจะได้หยุดเวลาหรือเปล่าผมจะได้หยุดเวลาหรือเปล่า อ๋อผมพลาดเนี่ยผมพลาด ผมไม่น่ากดเลยเพราะว่าไอ้โกคูนะครับมันเอ่อกดอะไรไม่รู้มาน่าจะใกล้เขียวนะครับ ไม่น่ากดกดอันนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไหวนะครับ สวยเอาโกจิต้ามา cover นะครับ สวยครับแล้วก็กด main เลยนะครับ โอเคสวยเอ้าโอ้โหไม่น่าเลย สวยเข้าบ้านมาแล้วผมกด ulti ไปเลยนะครับ ก็น่าจะเจ็บอยู่อะถึงกับแพ้ทางก็น่าจะเจ็บอยู่อะ ตายเลยหรือเปล่า ไม่น่าตายนะครับ จริงด้วยไม่น่าตายด้วย โอ้โห ผมก็เปลี่ยนแบ็คโรเซมา cover นะครับจะ cover ได้หรือเปล่าสวย cover ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตายนะเนี่ยถ้าเขาไม่เปลี่ยนตายนะ โอเคครับเขาเปลี่ยนครับอุ้ยนี่ก็เกือบตายนะครับ ผมมาอีกแล้วผมยัดต่อเลยแล้วกันแค่นั้นแหละ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โอ้ยโดนด้วย โอ้โหผมพลาด ผมไม่โคบแล้วโกจิต้าไม่โคบแล้ว รอสักนิดสวยตายไปครับ โอเคแล้วฮิตตกลงมาครับสวยหลบสบายเอ้า แล้วเขาแท็บมาครับ โอ้โหแล้วผมเล่นอะไรเนี่ย สวย แบ็คโรเซ่ยัง cover ได้อยู่นะครับแล้วก็กด main ไปเลยครับ สวยเอ้าโอ้โห ตึงเปียตึงเปียโดนไล่ซิเลยเหรอ เขาน่าจะกดกัดหมัดหรือเปล่าหมัดหรือเปล่า เอ้ยผมรอดว่ะคนดู มาอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้ผมพลาดอีกแล้ว ผมโดนอันตีผมนี่จะตายเลยนะครับตายหรือเปล่า โอเคไม่ตายนะครับ สวยแล้วผมไม่ไม่พลาดนะครับจังหวะนี้ผมไม่พลาดนะ บอกแล้วจังหวะนี้ผมไม่พลาดแค่นั้นแหละ โอเคตายนะโอเคเอาที่ตกลงมา สวยแล้วก็ time skip เป็นไง โอเคครับก็ไปต่อในเกมที่สองนะไม่ได้ปิดเท่ๆคุณดูดูเลย โอเคครับก็มาต่อในเกมที่สองนะครับมา ก็เปิดตัวแบบเท่เหมือนเดิมนะครับโทษที มาครับ รอบนี้เจอแบ็คโรเซด้วยนะครับ แล้วเขาดาวโคตรเยอะเจ็ดดาวด้วย โอเคเป็นโกจิต้ามาครบแต่ไม่ครบนะครับ ไม่เป็นไร โหแล้วผมโดนยาวๆ แล้วผมโดนยาวๆไง โอเคแล้วผมกดการฟ้าโอ้โหเขาแทบมานะครับ ตามด้วยการเขียวนะครับ โอ้โหได้หรือเปล่าเนี่ยได้อยู่ อุ้ยแรงจัด โอ้โหพลาดไม่น่าเลย เขาแท็บมานะครับสวย สวยแล้วผมได้ยาวๆไง เขาเปลี่ยนอันนี้มากันนะครับสามารถมากันนะครับ แล้วผมเปลี่ยนแบ็คโลเซมาแล้วผมกดเมนนะครับ เพื่อที่จะฆ่าสามัญนะครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella
โอ้โหแรงอยู่นะแต่ไม่ตายอ่ะ
far, man, listen to my words.
แล้วผมได้ต่อเนื่องไงแค่นั้นแหละ
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
โอเคมาดูว่าผมจะกดได้เยอะหรือเปล่า โอ้เขาเยอะกว่าผมอะได้ไงวะ
Ain't nobody able to catch me, they gasping. They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and
เขากดเมนมานะครับ สวยโกจิต้า cover นะครับ
She savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly, uh.
โอเคแล้วผมกดเมนกลับแค่นั้นแหละมา สวยเอ้าโอ้โดนแท็บอีกแล้ว โดนนะนี่เขาโดนนะนี่ นั่นไงเขาโดนจริงๆด้วย โอเคเขาเปลี่ยนอันนี้มา cover นะครับ แต่ไม่เป็นไร เขาจะลบการ์ดผมอะไรอ่ะ โอ้โหเขาการ์ดเขียวสองใบเลยผมไม่มีการ์ดแล้วเนี่ยผมมีแต่ ulti อ่ะโทษทีแล้วไม่โดนด้วยโอ้โห โอเคเปลี่ยนอันนี้มา cover นะครับ แบ็คโรเซ่มา cover โอ้โห สวยแล้วผมหลบ สวย สวย โอเคแล้วผมกดการ์ดเขียวนะครับ น่าจะไลซิ่งเลยนะครับ โอเคเขาเปลี่ยนสามารถมานะครับ อ๋อแล้วเขากดถูกได้ไงวะ เขากดถูกได้ไงวะเนี่ยสวย สวยเอาสามารถไม่ตาย โอ้โห แล้วไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยเฮ้ยฮิโตะผมจะตายไม่ได้ฮิโตะผม สวยอ่ะสวยแบ็คโรเซมาทันพอดีนะครับ โอ้ไลซิ่งเลย ผมน่าจะเดาถูกหรือเปล่า โอ้ผมเดาพลาดนะครับ แบ็คโรเซ่ผมตาย โอเค โอ้โห ผมจะแพ้แล้วหรือเปล่าเนี่ย คนดูดูผมจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย สวย เอ้า ชนหมัด โหแล้วผมกดโคตรเยอะแค่นั้นแหละ โอเค โอเคการ์ดเขียวนะครับ สวย เพิ่มเกณฑ์หลบ โอ้ผมพลาด เกมนี้ตึงอยู่นะครับเนี่ย สวยแล้วเขาพลาดกว่านะครับ <laughs> โทษที สวยครับแล้วผมต่อกราฟฟ้าเลย สวยสามารถน่าจะตายนะครับ ตายหรือเปล่าตายเถอะ เอ้ยไม่ตาย โอ้ไม่ตาย โอ้โห โอ้โหเลยฮิตโตะคนเดียว คนดูคิดว่าผมแพ้หรือเปล่า โอเคผมกดเมนมา สวย สามารถตายนะครับ กายเขียวมาไปเยอะ กายเอออะไรเนี่ย เน็ตปิง สวย โอเคครับผมน่าจะกดอันตีเลยนะครับ เอาการอันตีหาย โอ้โห อือหือ โอเคครับผมหลบได้สวย ตายซะ โคตรแรง เฮ้ยสวย เฮ้ยผมจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าอย่า เฮ้ย เฮ้ยผมจะชนะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเป็นแรงจังวะ อย่าตายอย่าตายนะอย่าตาย โอเคไม่ตายแล้วนายนายได้ตายแน่นอนอะ สวยนะผมแบบ perfect จัดสวย โอเค สวยครับ เกมที่สองโคตรตึงนะครับคุณดู โอเคครับก็นะมาต่อในเกมที่สามกันครับ มาเจอตึงด้วยเกมเนี้ย ก็เจอเซนไคนะครับ โกคูเซนไคนะครับ แล้วก็ โกฟีนะครับ แล้วก็ทังนะครับ เหมือนเกมนี้จะตึงนะครับ ดูดิ ผมโดนยาวๆเลย โอ้โห แรงมาก โอเค ได้ผมได้เวลาผมสวนแล้วแค่นั้นแหละมา โอ้โห ได้เวลาผมสวนแล้วแค่นั้นแหละ สวย เก็บเปลี่ยนแบ็คโลเซมานะ เพราะว่าผมแพ้ทางนะครับ แล้วก็อันติเมตไป สวย เอาทำไมเขาไม่ตอบโต้หมดเลยวะ โอ้โห แถบมานะครับ โอ้โห แล้วผมโดน ละครติมานะครับ ไม่น่าตายนะครับ โอ้ยเกือบตาย แล้วผมกดเมนเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห แล้วเขาหลบสองต่อ โอ้โห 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 ยืนโชว์เลยนะ สวย โดนนั่นน่ะ นั่นไง โดนจริงๆด้วย โอ้โห ไม่ตายด้วย สวย time skip โอ้โหเขาแทบ โอ้โห ไม่น่าเลย โดนหรือเปล่า ไม่โดน โอ้โห โดนอีกแล้ว คนนี้เขาเก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วผมโดนโคตรแรง เอ้ย ไม่แรงนี่หว่า ชนะทาง สวยแล้ว cover ได้สวยจัด สวยแล้วผมหลบได้ โอ้โห โดนนั่นน่ะ โอ้ย สวย โอ้ แต่กด ผมกดพลาด โอเค ใกล้เขียวมาแล้วมา โอ้โห ผมน่าจะโดนอะ โอเค มาแล้วฮิตโตะผมมาแล้ว ไลซิ่งเลยยืน ยืนแอคไง ก็โดนไปดิครับ ยืนแอคไง ยืนแอคเนี่ย โอ้โห โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย โอเค cover หรือเปล่า ไม่ครบด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมโดนโคตรแรง โดนแรงเกิน โอเค เขาแท็บมานะครับ สวยแล้วผมได้ไง โอเคครับ ผมกดเมนมาแล้วนะครับ โอเค แล้วผมก็กดอันติเมตไปเลยนะครับ โอเค เขาเปลี่ยนโกคู มารับนะครับ มือเขาเยอะอยู่ โอ้โห ผมโดนไลซิ่ง โอ้โห น่าจะตายหรือเปล่าในฮิโตะ ฮิโตะผมตาย
We were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your
โอเค เหลือสองต่อหนึ่งแล้ว โอ้โห ผมแพ้นะ ผมน่าจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ ผมแพ้ว่ะเกมเนี้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย ยังไม่แพ้ สวย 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 แล้วผมโดนผมไง โอเค แล้วผมกดอัพกันเมจไปเลยนะครับ โอ้ไม่ตายด้วย โอเคครับ แล้วผมกดสวยตาย หนึ่งต่อหนึ่งแล้วมา โอ้ผมพลาด โอ้ผมหลบไม่ได้ โอเคครับ เกมสุดท้ายแล้ว เกมที่สี่นะมา ผมจะชนะหรือเปล่ามา โอเคครับ โอ้โห แล้วผม โอ้โห โดน โดนอีกแล้ว โอเค สวย โอ้ เขาเปลี่ยนโกฮังบีดมารับนะครับ สวย เขางงนะน่ะ มาได้ไง เขางง สวย โดนผมยาวๆไง สวย ไม่เป็นไรครับ เราโดนไม่เป็นไร เฮ้ย แรงนั่นน่ะ โอ้ย เน็ตเป็นไรน่ะ โคตรแรง ไม่เป็นไรละ ผมมีอีกครับ แค่นั้นแหละ ตายตายตาย สวย กดเมนไปเลยครับ สวย สวย ตายหรือเปล่า สวย ตายนะครับ โอเค มา ฮิโตะ สวยแล้วฮิโตะผมลำจัด โอเค โอ้โห แท็บมาครับ โอเค หยุดเวลา เรียบร้อย โอ้เขากดยอมแพ้เลย โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปใหม่ผมจะมา น่าจะเป็นคลิปแบ็คโลเซนะครับ มา PVP นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ